สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ค่ะถึงคิวของแอป GoNovel เป็นแอปอ่านสร้างรายได้นะคะ แล้วก็หาเงินได้ทั้งใส่กระเป๋า ทรูมันนี่ Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินเบอร์มือถือด้วยค่ะ และวันนี้ปูจะมาทบทวนแล้วก็ถอนให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะอ่ะเราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ ก็เข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าแรกนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักเลยนะ มีนวนิยายหลายเรื่องนะคะ เพื่อนๆก็เลือกดูเอาเองเนาะ อยากจะดูโรแมนติกหรือว่าเรื่องเด่นวันนี้นะคะ อันดับประจำสัปดาห์ อ่า คลิกดูได้เลยเนาะ หน้านี้คือหน้าหลักนะคะ หน้าอ่านไปที่วิดีโอค่ะ อ่า ในส่วนของดูวิดีโอนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลือกเอาเลยนะคะ ชอบอ่านหรือว่าชอบดูค่ะ ก็คลิกดูได้เลยเนาะ เวลาเราคลิกดูหรือว่าอ่านนะคะ ก็จะมีหีบสมบัติตรงนี้ เห็นไหม เขาก็จะเต็มมาเรื่อยๆนะคะ ปูก็มีอยู่ สามสิบหก หีบค่ะ ที่สามารถเปิดเพื่อรับเหรียญรับคะแนนสะสมนะคะ อ่ะ ไปที่หน้ารางวัล หน้ารางวัลตรงนี้นะคะ ก็มีภารกิจรายวันเนาะ หีบสมบัติ กระเป๋า หมุนวงล้อนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเมนูเช็คอิน แล้วก็มีเมนูรายวันให้ทำนะ ทดลองเล่น สำเร็จภารกิจช่วยเหลือ ดาวน์โหลดแอปทดลองใช้ สอง แอป เป็นเวลา สอง นาที คลิกที่โฆษณาเพื่อรับเหรียญ สาม ครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็ชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญ ห้า ครั้งต่อวัน เช็คอินต่อเนื่องนะคะ เขาจะมีเป็นช่วงๆนะ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันประมาณนั้นค่ะ ก็จะรับโบนัสเพิ่มเติม รับคะแนนเพิ่มนั่นเองค่ะ ต่อมาขูดบัตรมากกว่า ยี่สิบ ใบต่อวัน ทอยลูกเต๋ามากกว่า เจ็ด ครั้งต่อวัน ชิงโชคมากกว่า หก ครั้งต่อวันค่ะ แล้วก็ดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญ สาม ครั้งต่อวัน มีเมนูการเชิญเพื่อนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจแอปนี้นะ เดี๋ยวปูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สมัครผ่านลิงก์ของปูได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะ แล้วก็จะมีจับรางวัลลุ้นโทรศัพท์ บัตรขูด แล้วก็รับชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญค่ะ ภารกิจก็จะมีประมาณนี้นะคะ รายวันก็จะมีขีดจำกัดเนาะ ส่วนถ้างานอ่านแล้วก็งานดูวิดีโอนั้นนะคะ เขาก็จะเก็บคะแนนเราไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นหีบสมบัตินะคะ เวลาเราดูวิดีโอนะคะ เขาก็จะเก็บหีบสมบัติให้เรานะคะ เพื่อที่เรานั้นจะมาเปิดรับเหรียญได้ในภายหลังนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปที่ชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือนะคะ ก็จะมีหนังสือประมาณว่าเป็นเรื่องที่เราอ่านไหม เคยอ่านแล้วนะคะ เคยคลิกดูประมาณนั้นนะคะ สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้ อ่ะ ทีนี้ไปที่หน้าถอนก็คือหน้าของฉันรูปคนนั่นเองค่ะ ไปที่เมนูถอนเลยสำหรับแอปนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะ มี สาม รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์ค่ะ ในส่วนของ True Money Wallet นะคะ ก็มีที่ขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุด หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็ยอดที่เราถอนต่ำสุดก็คือ สิบ บาทนั้น ก็จะมีคูปองเงินสดเพิ่มมาด้วยค่ะ ก็คือถ้าเราจะถอนยอดนี้นะ ก็จะมีคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนบวกคูปองอีก หนึ่งร้อย คูปองค่ะ ถึงจะถอนได้นะคะ แล้วก็ยอดถัดไปนะคะ จะไม่ใช้คูปองแล้ว ก็จะมี สองร้อย บาท ใช้ หนึ่ง ล้านเหรียญ สี่ร้อย บาท สอง ล้านเหรียญ เก้าร้อย บาท สี่ล้านห้าแสนเหรียญนะคะ แล้วก็สูงสุด หนึ่งพันหกร้อย บาท ใช้ แปด ล้านเหรียญนั่นเองค่ะ ในส่วนของ PayPal ก็จะมีขั้นต่ำที่ แปด ดอลลาร์นะคะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น เหรียญนะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์ สามล้านสี่แสนเหรียญ แล้วก็ สี่สิบ ดอลลาร์ หกล้านแปดแสนเหรียญค่ะ เติมเงินโทรศัพท์ต่ำสุดนะคะ สามร้อย บาท ใช้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็ใช้คะแนนอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเหรียญค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะไปถอนนะคะ ไปดูประวัติการถอนปูก่อนสำหรับประวัติการถอนของแอปนี้นะคะ ก็คือ GoNovel เคยถอนไปแล้วยอดต่ำสุดก็คือ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ถ้าใครสมัครใหม่นะคะ ปูก็ไม่แน่ใจว่าจะมียอดนี้ไหมนะ ลองสมัครดูนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปถอนยอดต่อไปนะคะ ก็คือยอด สิบ บาทนั่นเองค่ะ คลิกที่ ทรูมันนี่ นะคะ คลิกถอนที่ สิบ บาทค่ะ ถอนตอนนี้ อ่ะ พอคลิกที่ถอนตอนนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะคะ กับข้อมูลที่เราเคยถอนไปแล้ว ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้สมัคร ทรูมันนี่ นั่นเองค่ะ ก็จะขึ้นโชว์เลยนะคะ โดยที่เขาบอกว่าถอนไปที่ ทรูมันนี่ หมายเลขนี้นะคะ แล้วก็มีคำแนะนำค่ะ เขาบอกว่าหลังจากยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนบัญชีได้ โปรดระมัดระวังนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เรากดส่งเลยค่ะ อ่า หลังจากกดส่งนะคะ ก็ขึ้นเมนูมาบอกว่าถอนสำเร็จ เราจะตรวจสอบโดยเร็วที่สุด เวลาทำการโดยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันค่ะ อ่ะ ยืนยันไปค่ะ ถอนแล้วเรียบร้อยนะคะ เราไปที่ประวัติการถอนกันค่ะ อ่า ยอดล่าสุดนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเก้านะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สถานะก็รอค่ะ อ่ะ เราก็รออย่างที่เขาบอกนะคะ เอาเป็นว่าแอปนี้ GoNovel ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยววันไหนเงินเข้านะคะ ปูจะมาโพสต์บอกเพื่อนๆ หน้าช่องหน้าเพจอีกทีนะคะ ยังไงก็คอยติดตามด้วยใครที่ดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ กับ สาม ช่องทางตรงนี้ YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ Twitch ค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ